หน้าไมค์จะตัดอยู่ประมาณร้อยห้าสิบนะสเตอร์เบอร์นี้นะดู โอ้ยเกินไป ในนี้ได้ร้อยสามสิบเก้า วันนี้เราจะเอารถออกไปลองนะผมคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราลงไปสเตอร์สิบสี่ ยี่สิบแปดมันตัดนะผมซึ่งเราจะลงเป็นฟันหนึ่งก็คือเป็นสิบสี่ ยี่สิบเจ็ดนะผมแต่ผมไม่รู้ว่าน้ำหนักผมเนี่ยวิ่งได้หรือเปล่านะแต่ว่าน้ำหนักน้องผมเนี่ยผมเอาไปลองกันมาแล้วได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตัดนะ
ใช่ครับ
G เนี่ยยังไม่ได้วัดกันนะผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะลองเอาออกไปขี่น้ำหนักผมเนี่ยสิบสี่ ยี่สิบเจ็ดมันจะไหวหรือเปล่านะผมเออแล้วอย่างหนึ่งหน้ายางที่เราเปลี่ยนไปมีน้องๆคอมเมนต์เข้ามาพี่มึงพูดอะไรเนี่ยมึงพูดรัวเกิน
อ่า
<laughs> มึงพูดไวเกินกูฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็อ่ะอันนี้ขอโทษด้วยนะผมผมจะไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันอ่ะยางหน้าผมใช้เป็นห้าสิบทับเก้าสิบ
นี่นะครับ
เออยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
คันนี้
มันก็มันก็พอใช้มันก็พอใช้อยู่เออแต่ว่าถ้าให้เอาไปแบนโค้งมันก็ไม่คือหรอกเนาะเออแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็ยี่ห้อเดียวกันเขาเรียกว่าลายอะไรลายไฟ
อ่า ไหลไฟอ่ะ
เออประมาณนั้นทุกคนข้างหลังใช้เป็นห้าสิบทับร้อยนะผมหรือว่ายางสองร้อยที่เขาเรียกใช่ป่ะอันนี้ถ้าผิดก็ขออภัยนะผมผมไม่รู้เรื่องยางอ่ะก็คันนี้จะเป็นเดิมแคมนะผมเดิมในที่นี้หมายความว่าไซส์เท่าลูกเดิมนะผมเดิมแคมอ่ะเอามาดูไอ้ที่ผมทำกันนะครับผม
อ่าใช่
นี่นี่อันนี้คือ อันนี้คือห้าสาม <laughs> ผมไม่ก่อน เอ้ยอันนี้เนี่ยคือห้าสิบหมดเลยทุกคนเนี่ยห้าสิบห้าสิบนะนี่ก็ห้าสิบนะ
สองสาม
นี่ก็ห้าสิบ
สี่
เอออันนี้อะลูกเดิม
โอ้โห
เนี่ย เห็นไหม ไซส์เท่าเดิม
แต่เท่าเดิมนะ
เออเนี่ย มันก็จะเป็นไซส์อันนี้ก็จะเป็นไซส์เท่าเดิมหมดเลยนะครับผมที่เราทำกันมานะเออก็คือไล่เองงูปลาปลา
อ่า
อ่าแล้วสเปคเครื่องคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะผมสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่แล้วไม่รู้ว่าผมใส่อะไรเข้าไปบ้างนะผมอ่าเนี่ยอ่ะผมให้ดูทรงรูปที่ผมทำ เนี่ย
อืม
ไอตัวนี้ก็แรงเอาง่ายๆมันดีทุกลูกทุกคน
อ่า
มันอยู่ที่คนทำนะผมมันอยู่ที่คนทำมากกว่าเราไล่กันไปแล้วแม่งลงทะเลนะเฮ้ยแคมไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่นะผมมันอยู่ที่คนทำจริงๆเพราะว่าผมก็ใช้แคมตัวเดิมเดี๋ยววันนี้เอาไปวิ่งให้ดูอ่ะแล้วคนที่บอกว่ากองเลดสั้นเนี่ย
ใช่ นี่
มันจะวิ่งดีกว่ากองเลดยาวก็มันแล้วแต่ว่าคุณจะใส่อะไรนะผมอันนี้คือผมไม่รู้แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้นะเราใส่เป็นกองเลดยาว
ใช่ครับ
วิ่งดีสุดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปวิ่งให้ทุกคนได้ดูครับผมก็แคมตอนนี้เป็น
ใช่
ดี วาย วาย หนึ่งหรือว่าแคมช่างดิดยุทธยาท้ายแรงบอก <laughs> ก็เป็นแคมเบอร์หนึ่งนะผมเรือนตอนนี้ใส่เป็นเรือนยี่สิบเจ็ดแล้วก็มีกองเลดยาวแล้วก็หัวฉีดเนี่ยเราใส่เพิ่มขึ้นมาเบอร์หนึ่งก็คือผมอยากไล่ให้มันติดหนาหน่อยทุกคนเพราะว่าเครื่องผมเพิ่งประกอบไปเออติดมันเห็นเขาว่านะอันนี้คือฟังเขามานะทุกคนเขาบอกว่าเขาบอกว่าหนาดีกว่าบางอ่าตัว J เนี่ยจะไม่ล้อรอบเลยรถผมจะไม่ล้อรอบเลยแต่ว่าถ้าเป็น
อ่า ใช่ครับ อืม
ไอ เอ็กซ์ มันเป็น ไอ เอ็กซ์ กว่าวะน่าจะ ไอ เอ็กซ์ นะ
ไอเอ็ก
คือมันมันใหญ่ขึ้นมาจาก J นะเบอร์หนึ่งอะทุกคนเลยก่อนจะเป็น G ก่อนจะเป็น พี ซี เอ็กซ์ผมใส่ไอ
ใช่ครับ
เอ็กซ์ อยู่นะครับผมตอนนี้แล้วก็สเตอร์เป็นสิบ ยี่สิบเจ็ด โช้คหน้าผมตัด หนึ่งจุดห้า ไม่โหลดเพิ่มนะผมแล้วก็โช้คหลังเป็น สองเก้าห้า ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอารถเนี่ยลองออกไปขี่ดูแล้วกันว่าสเตอร์ สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยน้ำหนักผมจะตัดหรือเปล่าแล้วถ้ามันตัดเนี่ยน้ำหนักตัวเล็กเนี่ย G จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมน้ำหนักคนตัวเล็กเนี่ยน้ำหนักคนตัวเล็กจะอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบห้าประมาณนี้นะอ่าสำหรับผมเนี่ยชั่งให้ดูแม่งเลยแล้วกัน
โอ้โห
เนี่ย ยังไงเจ็ดสิบสอง
บ้า
อ่าถ้าถือหมวกเข้าไปเนี่ยประมาณเจ็ดเกือบเจ็ดสิบสี่เพราะว่าหมวกผมหนักมากทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปเจอที่ทางเรียนเลยแล้วกันทุกคน โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาจับ จี พี เอส อีกเหมือนเดิมนะผมอ่ะพอเราเดาได้แต่เราจะไปดูใน GoPro อีกทีนึงนะผมเพราะว่าผมมั่นใจว่า จี พี เอส ใน GoPro น่าจะขึ้นนะผมอ่ะก็แอปเดิมนะกดสตาร์ทปุ๊บเดี๋ยวมาดูน้ำหนักเจ็ดสิบสี่สเตอร์สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดจะไหวหรือเปล่านะผมอ่ะเดี๋ยวผมออกเลยแล้วกันทุกคนเพราะว่าถ้านานไปเนี่ยเดี๋ยวรถจะมานะผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นแบบว่า รอบไฟแดงแล้ว เออ ไปลงแล้วไป ขอร้อยยี่สิบเก้า จี จะได้หรือเปล่า ไป ไป ร้อยสี่สิบแล้ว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 ไปมองนิดนิด โอ้ ไกลเกินว่ะ อ่า เป้ง ขาไปได้ร้อยยี่สิบหกนะครับผม ในนี้นะในอะไรนะในโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวผมกดไว้เลยแล้วกัน ปึ๊บสตาร์ท อ่ะ ไปโล่งแล้วไปไปได้อะไรได้อะไร โอ้ โอ้ พร้อมพร้อมพร้อม ขอสักร้อยยี่สิบเก้า จี จะได้หรือเปล่า ไป โอ้ยหลุมหลุม ไป โอ้ยรอบนี้แม่งไกลจริงรอบนี้แม่งไกลจริง
เฮ้ยจะแปดร้อยห้าสิบแล้ว ไม่ตัดว่ะ แต่เกือบร้อยห้าสิบว่ะทุกคน น้ำหนักผมไม่ตัดนะครับผมสเตอร์เบอร์นี้นะเดี๋ยวผมขอให้ดูจีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจีในโทรศัพท์แล้วกันว่าได้เท่าไหร่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเขาจอดตรงนี้แล้วกัน แต่เกือบตัดนะครับผมเพราะว่ารถผมเนี่ยหน้าไมค์จะตัดอยู่ประมาณร้อยห้าสิบนะสเตอร์เบอร์นี้นะอ่ะดู โอ้ยเกินไป ในนี้ได้ร้อยสามสิบเก้าในโทรศัพท์อ่ะเกินไปผมว่ามันเพี้ยน <laughs> ผมว่ามันเพี้ยนแน่นอนทุกคนเดี๋ยวผมจะให้น้องผมขับนะผมเดี๋ยวเราจะมาเอาแค่ จี พี เอส GoPro แล้วกันอันนี้มันเกินไปร้อยสามสิบเก้าเนี่ยมันแรงไปนี่มันลูกห้าสามเลยเฮ้ย เดี๋ยวให้น้องผมขับแล้วกันน้ำหนักห้าสิบห้าประมาณนี้นะผมไม่เกินนี้มาขับเร็วมา ก็สเตอร์สิบสี่ยี่สิบเจ็ดในน้ำหนักไม่เกินหกสิบเนี่ยตัดไหม ตัดหน้าไมค์ประมาณเท่าไหร่ ประมาณร้อยห้าสิบนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งน้ำหนักผมเนี่ยมันพาสเตอร์นี้ไปตัดไม่ได้นะเออแต่ถ้ามันตัดเนี่ย มันอยู่ประมาณร้อยห้าสิบทุกคนรถผมอ่ะเออเดี๋ยวมาดูจีใน GoPro แล้วกันว่าได้เท่าไหร่นะผมเพราะว่าผมขับไม่ไหวจริงๆนะสเตอร์เบอร์นี้มันไม่ตัดนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยถ้าน้องผมแบบว่าเงยหน้าดูนิดนึงก็ อาจจะเห็นนะผมว่ามันตัดที่ร้อยห้าสิบนะทุกคนอ่าก็ไว้เจอกันคลิปหน้า